ครับ มัดลวดครับ มัดลวด
ไปทั้ง
มัดนี่เด้อ เขาลง ดีนะ แดดมันบ่ร้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
เอา จับใส่ ครับพี่น้อง มื้อนี้มัดลวดครับ มาสามคน
เอาตลับเมตรก่อนนะ
ครับ ก่อสร้างคือเก่าครับ มัดลวดครับ ฮ่มก็บ่มีอยู่ครับผม นะครับ นี่มื้อนี้ก็สิมัดลวดไปยาวไปฮอดพู้นล่ะ เอาครับ เดี๋ยวผมขอตัวเฮ็ดงานก่อนครับ มันสิบ่แล้ว ครับผม สวัสดีครับ